ขอเชิญท่านมาประกวดรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น FIABCI Thai Prix d'Excellence Award สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รางวัลนี้เป็นรางวัลของสหพันธ์อสังหาริมทรัพย์สากล ซึ่งมีสมาชิกอยู่ล้านกว่าคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีchapter อยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ในประเทศไทย FIABCI ไทยก็เป็นหนึ่งใน chapter สำคัญนะครับ FIABCI ไทยของเราจัดประกวดโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น FIABCI Thai Prix d'Excellence Award ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี หกสิบเจ็ด นี้เนี่ยนะครับ หก ปีต่อเนื่องกัน โครงการที่ได้รับรางวัลนะครับ เช่น ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อาคาร Kingsbridge หรืออาคารชุดชั้นนำทั้งหลายเนี่ยครับจาก Origin ศุภาลัย เจ้าพระยามหานคร รวมทั้งโครงการอื่นๆเนี่ยครับซึ่งเป็นโครงการสำคัญของประเทศไทยของเราอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นทั้งหลายเนี่ยมาประกวดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะบ้านจัดสรรอาคารชุดแนวราบแนวสูง หรือสำหรับผู้มีรายได้น้อย หรือระดับสูงก็ตามเนี่ยครับยังมีรางวัลโครงการสาธารณูปโภคดีเด่น หรือโครงการศูนย์ประชุมหรืออื่นๆเนี่ยครับซึ่งมีหลากหลายถึง สิบหก ประเภทนะครับมาร่วมประกวดนะครับเพื่อที่จะได้แสดงเห็นว่าประเทศชาติของเราเนี่ยครับมีโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ซึ่งน่าเชื่อถือเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับหมดเขตในสิ้นเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ